วันนี้เราหลังจากวันนั้นเราจะพาไปเบิ่งจิ้งหรีดค่ะเพื่อเลี้ยงก็มันจิ้งหรีดเพื่อเลี้ยงตั้กแตนค่ะ มันใหญ่แล้วบ่ได้ไปเบิ่งสองมือแล้วค่ะ คนนั่น คนคนนอกคนกัมพูชามันมาได้แฟนอยู่พี่มันก็เลยเรียกจิ้งหรีด อืม โซ่รถกันเลย นี่แหละค่ะหลังจากที่โอ้มันมันนี่แหละค่ะ ว่าแต่เฮ็ดพันธุ์นี่แหละค่ะสองฝั่งนี่แหละค่ะผลิตปลูกเอิ้นเฮ้อ ว่าแต่เฮ็ดพันธุ์แล้วก็สิปลูกค่ะ แต่ค่ำมืดแล้วเด้อค่ะเด้อท้ายเบิ่งจิ้งหรีดป่ะนี่ นี่ล่ะค่ะถนนก็เป็นสิล่ะเป็นภาษาเทคอนกรีตเนาะ นี่ค่ะเสาไฟฟ้ามาหอดนี่แหละค่ะ ก็หอดน้าซ้ำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจ๊กรได้เลยค่ะเจ๊กรเราเปิดเราไปเที่ยวค่ะยี่สิบสามเจอกันนะคะเปิดวงค่ะอีกอาทิตย์เดียวค่ะแป๊บเดียว เจอกันอีกแล้ว นี่แหละค่ะไม่ได้ไปมาล้างกับทายน้ำทงน้ำทา น้ำนาน้ำบานไปเบิ้งสิล่ะค่ะย่านแฟนคลับลืมเจกร ก็คือแล้วอย่าลืมดันนะคะกดไลค์กดแชร์ได้สามสี่หมื่นเขาได้เลยค่ะเด้อ คอยดันนะ เอารถได้ไปสิ
เราการว่ายาไปหานานุ่งน้ำมันนวดวะ
หืม
นานุ่ง
ใช่แล้วอยู่น้าไปเลยอยู่เลยมันอยู่คนนี้อยู่น้าไปนั่นดิ
แล้วมาไปถาม
เอาไปให้เด้อ นี่แหละค่ะเพื่อจะน้ำทงน้ำทาบรรยายออกมาอยู่ที่ ถ้ากับแต่กันใหญ่ไว้ค่ะว่าเลยไปเบิ่งสองมือก็ว่าไม่ถึงใหญ่แล้วบ่ค่ะ นี่ค่ะมาทานบรรยากาศยังก็แรง เขาก็งามเขียวอุ้มทุ่ม ตัวของกิเลสมันกลับไปแล้วติ คนเมืองนอกคนกัมพูชาเพิ่นก็ขยันนะคะเนาะ มันเป็นมาทุกอย่างมันก็เก่งมาได้แฟนอยู่บ้าน พี่ค่ะแล้วเมืองไทยค่ะ เบิ่งทางดูค่ะ งอพยนตรงยุทธาเบิด <coughs> แง่ได้ล่ะ หืม แง่ไปใส่ อ้าวก็บรู ค่ะให้เขาตะกแตน มันไงล่ะบุ มันก็เอาหญ้ายุงล่ะเกี่ยวให้กิน ปาดเบิ่งดูพี่น้องว่ะ ไงล่ะพุ่นล่ะ ลากลากเลยเบิ่งดูกำคึกมึก พูดล่ะ เดี๋ยวเราก็เลยขายแล้วค่ะเนี่ย ว่าหังนี่แห่งหลายครับหรอ ว่าซุ่มนึงมันกำลัง เอาไปเราใส่หรอบ่ซุ่มนั่นซุ่มเห็ดไหม มันจะเอาจากนี่แยกไปมันมันหลายครับโพด พวก พวกกำคือมึกเจ้าคน อย่างเลยประสุกยางแล้วค่ะอันนี้กินกันเลย สามอันแล้ว อยู่บ้านก็ได้ขายแล้วเพิ่นเลี้ยงอยู่บ้านก็มีค่ะนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดด่างใหม่ เพิ่นก็เกี่ยวหญ้านี่ค่ะกินนี่ค่ะ เวลาเพิ่นเกี่ยวหญ้านี่แหละให้กินค่ะ อันนี้เพิ่นเอาใส่ค่ะหัวจะเฮ็ดหมู ตั๊กแตน อยู่เพิ่นเลี้ยงอยู่เรือนนั่นอยู่ในบ้านนั่นได้ขายแล้วเด้อค่ะเด้อ ตัวใหญ่ได้ขายแล้วอันนี้มันออกมาเลี้ยงอยู่นาอีก ที่ลาไปไสน่ะ
เวลาก่อนสิเมียบ้านไป หาหมูไปเก็บฮ้อนไปให้กะไปให้เต่า
เต้ายังอีกบัด
เต่าหญ้าคู่ หญ้าคู่เสียอยู่บ้านสาราทอง
โอ้
เออเออ
เต้ายาปู แบบไหน
เต่าเพิ่นหญ้าคู่
โอ้
หลวงพ่อนะ
เออ
อยู่บ้านสาราทองนะ
แล้วมันก็เลยอันเอาอันไปอัน
เออเลยสิเก็บไปให้กระต่ายโอ้ไปให้อันเต่า
โอ้ <laughs>
เต่าสีทองเพิ่นน่ะงามๆเด้
สิ จักโตหั่น
สองตัว ตัวนี้มันตัวนี้มันเด็กหน่อยขี่มันยางกึบกับกึบกับพุ่นละตัวกันมันใหญ่สุดไหม
เพิ่นได้ โอ้เพิ่นเอามาแต่ไส
เพิ่นซื้อเอาคู่ละห้าพันมานะ
อืม
เพิ่นซื้อมาเลี้ยงเนี่ย มันจะเป็นพันธุ์สีทองเนี่ย
พันสีทอง
แม่บายอยากเอาเก้าอี้นะปวดขา
ก่อนใต้มากินหญ้าไปเหรอ
ไอ้บุญแม่นมันตอนนี้ร้องหันไหม
เห็นว่านอกเขากับสัตว์ขึ้นข้าวเดียวเนาะ แล้วถือฝนมุโรถึงน้ำ
เออน้ำไว้ด้วย
ผู้เรางามเขียวปื้อ มันเป็นแต่ เกี่ยวเลยแต่บางนี้
อืม
งามไปเลยล่ะ
น้าผมโก
นี่
เนี่ย
ไปโกอันที่ว่าอันขายของอันติโกอัน
เออผู้อ่อน
นั่นแหละฮอดฮอดฮอดบางครั้งไม่ใหญ่น่ะติ
เงียนมันมีแดนด้วยเลย รักแดนด้วยบางอย่าง เสียงเออเงียนผู้เฒ่าเนี่ย
โอ้
แดนเป็นไปกัน
ไปฮอดนั่นสุดนั่นแล้วก็มาฮอดสุดหนทางไปโก
เออ
ป้าดเขาคนงามเนาะ
แล้วก็กอไผ่เนาะแดนเพิ่นกับกอไผ่อัน
อืม
ของ เขาบอกโลนั่นน่ะ
เขาบอกกันเนี่ยก็เขาบอก
ปัญญา
เออบักละไปนั่นสิทัดไป
แมนแมน
กูเหรอ
มีทางลงไปหันคือนั่นแหละ
ไปโกเพิ่นก็
หน้าเพิ่น
บ่ได้โกเพิ่นก็มีน้ำหมออยู่เนาะอืม
แมน
อืม เขางามคัก
มันมีถ้ำ
มันก็มาเฮ็ดเถียงนาน้อยเฮียนน้อยอยู่นี่
อืม แล้วนี่อัน ใกล้ได้เปิดวงเข้าไปเนี่ย
นี่แหละสิไปอาทิตย์นี้แหละ
อาทิตย์นี้แหละที่
อืม
อืม
บาลีบ่ได้มาแล้วบาลี ปีหน้าพุ่นแล้วอืม
บ่ได้มา บ่ได้มาอีกงานละที่วันนี้ที่
อืม ก็เลยล่ะค่ะคลิปหน้าเจอกันไหมค่ะเขาเพิ่นงามงามครับพวกเรา มาเบิ่งสีแตนขอบคุณทุกกำลังใจค่ะแค่นี้แหละค่ะบ๊ายบาย ไตแตนก็หลายแล้วเนาะมัน ปลูกก็เพื่อเอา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 นั่นมาแต่ใส่พวกที่แรก เลยล่ะค่ะเอาไข่
เอา เอาไข่มันน่ะ
ขอบคุณค่ะ